สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแคเรียคัลเลอร์สมาร์ทปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน กาแฟอาราบัส หอมเข้มเต็มรสกาแฟ ยามาฮ่าจัดใหญ่แจกหนัก
สวัสดีครับสองทุ่มสิบสามนาทีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงเจอกันเป็นประจำหลังข่าวพระราชสำนักนะครับวันนี้ประจำคืนวันพฤหัสบดีที่สิบสี่ตุลาคม วันนี้อย่างที่บอกว่าต้องจับตาการประชุมสบคชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานนะครับที่สุดแล้วที่ประชุมเห็นชอบการเตรียมความพร้อมแผนเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่ต้องกักตัวหนึ่งพฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้ยังลดเวลาเคอร์ฟิวลงเหลือห้าทุ่มถึงตีสามและลดจำนวนจังหวัดสีแดงเข้มเหลือยี่สิบสามจังหวัดครับ ที่ประชุมสบคเห็นชอบการปรับพื้นที่สถานการณ์พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มจากยี่สิบเก้าจังหวัดเป็นยี่สิบสามจังหวัด พื้นที่สีแดงจากสามสิบเจ็ดจังหวัดเป็นสามสิบจังหวัด และพื้นที่สีส้มเป็นยี่สิบสี่จังหวัด ปรับเคอร์ฟิวพื้นที่สีแดงเข้มเป็นห้าทุ่มถึงตีสามมีผลสิบหกตุลาคมนี้ ร้านสะดวกซื้อตลาดสดตลาดนัดโรงหนังโรงละครเปิดได้ถึงสี่ทุ่ม การขนส่งสาธารณะทุกประเภทกลับมานั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ส่วนแผนการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่ต้องกักตัวและไม่จำกัดพื้นที่นั้นโฆษกสบคบอกว่าทางสปกสบคจะไปพิจารณาแนวทางการเข้าประเทศตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ วันนี้ยังบอกไม่ได้ว่ามีประเทศอะไรบ้างไปฟังเสียงหมอทวีสินครับ
โดยมีแนวทางตามที่ กระทรวงสาธารณสุขได้นำเสนอนะครับโดยสรุปก็คือวันนี้ยังไม่ได้บอก ประเทศเพิ่มเติมนะครับ อันที่สองก็คือเห็นชอบเรื่องของยกเลิกการกำหนดประเทศดินแดนอย่างที่ว่าไปแล้วไปแล้วนะครับแล้วก็ เห็นชอบแผนการรองรับการเปิดประเทศนะครับแล้วก็แผนเร่งรัดในการรองรับการเปิดประเทศนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่วันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสอง ราย รวมเสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า รายครับ นอกจากไวรัสมรณะแล้วตอนนี้ทุกภาคในประเทศไทยกำลังเจอกับอิทธิฤทธิ์ของพายุคมปาสุนะครับทำให้มีฝนตกหนักอย่างกรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆชาวบ้านบางคนยังผวาอยู่ข่มตาหลับไม่ลงจริงๆกลัวว่าน้ำจะกลับมาท่วมสูงอีกครับ เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดยังเจอกับน้ำท่วมขังหลายคนก็กลัวว่าฤทธิ์ของพายุคมปาสุจะทำให้มีฝนตกหนักเติมน้ำขึ้นมาอีกสวนทุเรียนสวนมังคุดถูกน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นนะครับไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
มีมังคุดแล้วก็ทุเรียนฮะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดทุเรียนสามสิบสี่สิบต้นฮะทุเรียน
แนวนี้หมดเลย
ครับสี่สิบฝามังคุดห้าสิบฝา แล้วของพี่ชัยเจ็ดสิบต้นมังคุด
อ๋อฝั่งนี้
แล้วก็ทุเรียนอีกประมาณสามสิบต้นครับท่วมหมดครับ
ค่ะ อืม
พื้นที่ห้าไร่ท่วมเกลี้ยงครับไม่เหลือ
ส่วนที่จังหวัดยโสธรมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับทำให้เทศบาลเมืองยโสธรต้องเร่งสูบน้ำออกจากบุ่งน้อยบุ่งใหญ่ตลอดทั้งวันเพื่อเตรียมพื้นที่รับน้ำฝนที่เกิดจากอิทธิพลของพายุคมปาสุเพราะว่าปริมาณน้ำทั้งหมดจะไหลจากเมืองยโสธรไปลงที่บุ่งน้อยบุ่งใหญ่ก่อนจะไหลลงแม่น้ำชีต่อไป ส่วนที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หลังเขื่อนเพิ่มการระบายน้ำเพื่อรองรับผลกระทบจากพายุคมปาสุ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักวันนี้ลดลงกว่าเดิมมากนะครับทำให้เห็นร่องรอยของมวลน้ำที่เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนริมตลิ่งและความเสียหายจากระดับน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เลยทำให้ริมตลิ่งนั้นทรุดดินสไลด์แบบนี้ครับ อย่างเช่นที่วัดบ้านกอกอำเภอเฉลิมพระเกียรติดินสไลด์กุฏิได้รับความเสียหายสี่หลังห้องน้ำสองห้องตู้เซฟเงินบริจาคถูกดินทับอยู่เลยนะครับยังไม่สามารถเอาขึ้นมาได้ เหตุการณ์นี้มีพระลูกวัดบาดเจ็บด้วยหนึ่งรูป เช่นเดียวกันที่วัดหงดาราวาสอำเภอเมืองสระบุรีตรงศาลพ่อปู่นาคาสุวรรณคีอยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักดินสไลด์เป็นทางยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับทำให้ต้นยางนาขนาดใหญ่กว่าสองคนโอบสองต้นล้มลงไปในแม่น้ำป่าสักด้วย กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่สิบเอ็ดเรื่องพายุโซนร้อนคมปาสุคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนช่วงค่ำวันนี้และจะอ่อนกำลังลงเป็น depression ทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคอีสานและทุกภาคของไทยก็อาจจะมีฝนได้นะครับก็เลยขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และวันพรุ่งนี้นายกมีภารกิจไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับ ส่วนข่าวนี้ต้องเตือนภัยคนไทยที่อยากไปทำงานต่างประเทศนะครับหลังมีสาวไทยถูกหลอกว่าจะให้ไปทำงานที่ร้านนวดในประเทศบาเรนแต่สุดท้ายถูกบังคับให้ไปขายบริการทางเพศล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมหนึ่งในผู้ต้องหาได้แล้วครับ ตำรวจปคมไปจับกุมนางสาวเอนามสมมุติอายุห้าสิบสี่ปีหนึ่งในผู้ต้องหาขบวนการค้ามนุษย์จับกุมได้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก่อนจะคุมตัวไปสอบสวนที่กองปราบปราม ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหารายนี้ชักชวนเหยื่อให้ไปทำงานที่ต่างประเทศโดยอ้างว่าเป็นงานที่ร้านนวดร้านสปาในบาเรนรายได้เนี่ยเดือนหนึ่ง ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท พอมีผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับกลุ่มผู้ต้องหาก็จะพาผู้เสียหายไปทำหนังสือเดินทางแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินโดยช่วงนี้เนี่ยขั้นตอนนี้ผู้เสียหายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่พอไปถึงที่นั่นนะครับจะถูกกักขังให้อยู่แต่ในห้องพักแล้วก็บังคับให้ขายบริการทางเพศโดยจะมีการรับส่งพาผู้เสียหายไปขายบริการยังสถานที่ต่างๆเบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การภาคเศษครับโดยยอมรับว่าได้ชักชวนผู้เสียหายไปทำงานที่ต่างประเทศจริงแต่ไม่ได้หลอกไปบังคับค้าประเวณีแต่อย่างใดครับ ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านที่นี่เขาผวานะครับหลังจากที่มีมือมืดเอาซากหมูกว่าหกสิบตัวไปทิ้งไว้ในคลองใต้สะพานกลัวว่าแบบนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นโรคระบาดได้ครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเข้าไปตรวจสอบใต้สะพานถนนเลี่ยงเมืองสายสามห้าเจ็ดแยกบางแยกบึงบ้านโพนะครับตำบลบ้านโพหลังชาวบ้านเนี่ยแจ้งว่าพบซากหมูลอยเกลื่อนคลองเลยครับบริเวณใต้สะพานมีอยู่ประมาณหกสิบตัวเจ้าหน้าที่ก็เลยฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อและให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดเข้ามาเก็บตัวอย่างจากซากหมูเพื่อหาสาเหตุการตายก่อนที่จะเร่งฝังกลบเพื่อป้องกันการส่งกลิ่นเหม็นและการแพร่กระจายของเชื้อโรค เบื้องต้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงพบรถกระบะต้องสงสัยสองคันนะครับมีผ้าเป็นผ้าใบเนี่ยคลุมปิดหลังรถไว้วิ่งผ่านเข้ามาบริเวณใต้สะพาน เจ้าหน้าที่จะเร่งตามตัวมาสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่นำซากหมูมาทิ้งต่อไปครับ ยังเป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับแต่ว่าไปที่ขอนแก่นคือมีต่อหัวเสือที่ไปทำรังอยู่บนเสาไฟฟ้าครับแล้วพอมีลมมีฝนทีมันก็จะบินมาไล่ต่อยชาวบ้านแม้แต่สุนัขที่เดินผ่านไปผ่านมาก็โดนไปด้วยครับ ต่อรังนี้นะครับอยู่บนเสาไฟฟ้าสูงสิบสองเมตรริมถนนสายบ้านจำเริญบ้านโนนเชือกอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นชาวบ้านเดือดร้อนหนักเลยครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เดินผ่านหรือว่ามีลมมีฝนไปปะทะกับรังทีพวกต่อมันก็จะบินออกมาไล่ต่อยชาวบ้านแม้กระทั่งสุนัขที่เดินผ่านก็ถูกต่อยจนต้องวิ่งหนีตายด้วยไปฟังชาวบ้านเล่าเหตุการณ์ครับ
บินลงมาก็มาตอมหัวนุ่มยำนุ่มยำแล้วมันก็ตอดหนีตัวหนึงแล้วก็แล่นหนี
อืม อืม อ่าจักตัวครับบินลงมาน่ะ
สาม
อืม
หมาก็ตอด มาโกก็ตอดหัวสามตัวโอ้ยก็อย่าให้เอาออกนี้ล่ะเนาะ
อืม อืม
อยากให้ออกนี้แล้วมันเที่ยวยากแหม
มันทางยาก
ครับ
มันเที่ยวยากผู้ใดมากก็ได้
มันไปยากแหมคนสัญจรไปสู่อัน
อืม
เออมันทางไงก็ดอก
ชาวบ้านพยายามติดต่อการไฟฟ้านะครับแต่การไฟฟ้าบอกว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลครับ มาต่อที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับเกิดเหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์ในเมืองเกาสงของไต้หวันส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่สิบ รายครับ ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์สูง สิบสาม ชั้นมีผู้เสียชีวิต สี่สิบ รายบาดเจ็บหลายคนเบื้องต้นมีรายงานรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างน้อย หกสิบ รายนะครับ สื่อท้องถิ่นเผยแพร่ภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามดับไฟขณะที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในตึกบางคนต้องใช้ออกซิเจนด้วยนะครับขณะนำตัวออกมาโกลาหลหนักครับเหตุการณ์นี้ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้อายุ สี่สิบ ปีแล้วมีผู้อยู่อาศัยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือนและเพลิงสงบลงตอน เจ็ดโมงสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นครับ สำหรับช่วง Gossip Star บันเทิงวันนี้ติดตามได้กับคุณน้ำชนนาทีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพบเอกวันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปเช็คสถานะหัวใจของนางเอกสาวแซมมี่โคเวลกันหน่อยค่ะที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกับน้ำกันต่อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำโซนาทีนะคะ Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยนักแสดงหนุ่มไม้วริศนะคะที่ก็ขอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกรายค่ะหลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับวิกน้อยสีค่ะ เรียกว่าติดปีกเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มไม้วริศหลังใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงอิสระในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะที่หางานยากสุดๆแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลนะคะเพราะว่าหนุ่มไม้ก็บอกว่าตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามาให้ร่วมงานด้วยค่ะรวมทั้งพี่หนิงปณิตานะคะซึ่งก็จีบจีบให้ร่วมงานด้วยแล้วหลังไม่ได้ไปออกรายการด้วยกันค่ะส่วนที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าอยากจะออกจากวงการเจ้าตัวก็ปฏิเสธทันทีนะคะว่าข่าวนี้นานแล้วค่ะช่วงนั้นแค่อารมณ์ดาวเท่านั้นตอนนี้ก็ยังอยากที่จะทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมไปฟังเสียงไม้กันเลยค่ะ
จริงๆตัดสินใจมาสักพักใหญ่แล้วครับก็เลยขอเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าเราเราจะขอลองแบบไม่ต่อสัญญาเพื่อที่จะรับงานได้มากขึ้นเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าแบบข้างนอกเขาทำงานกันยังไงตอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็ได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าพร้อมแค่ไหนที่จะออกมาเป็นอิสระก็พี่หนิงก็ทักว่าเออหน้าตาเราเนี่ยพี่ชอบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเหมาะเหมาะไปเล่นอะไรอย่างงี้
ได้ไหมคะ
<laughs> ก็คุยคุยกันเดี๋ยวต้องรอรอบอกผู้จัดการเลยครับ
แต่ก็พร้อมรับงานเนาะ
พร้อมรับงานเสมอครับยินดีครับ
ไปต่อกันที่นางเอกสาวแซมมี่เคเวลนะคะคุณผู้ชมที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้หัวใจของเธอจะเป็นสีชมพูค่ะหลังจากที่เธอได้โพสต์รูปช่อดอกไม้นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า anniversary ค่ะซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตสงสัยเลยนะคะว่าเอ๊ะคนที่ให้ช่อดอกไม้ช่อนี้เนี่ยคนวิเศษหรือเปล่าคะ ล่าสุดนะคะแซมมี่ก็ได้เปิดใจยอมรับกับสื่อมวลชนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่โสดแล้วนะคะซึ่งดอกไม้ช่อนั้นที่ลงรูปเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันครบรอบสามปีของเธอกับหนุ่มนอกวงการค่ะที่ได้ศึกษาดูใจกันแบบเงียบๆแล้วก็ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะคะเพราะว่าก็ตอนนี้โตขึ้นก็เลยไม่ได้มองว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปิดบังค่ะเนื่องจากใช้ชีวิตปกติแถมอีกฝ่ายก็เข้าใจนะคะกับความสัมพันธ์เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีพื้นที่ของตัวเองส่วนเรื่องของสถานะตอนนี้ก็ยังไม่เรียกแฟนค่ะจะเป็นยังไงไปฟังเสียงแซมมี่กันเลยค่ะ
พอเราโตเราไม่ได้มองว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องใหญ่เหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็เลยลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เร่งรัดหรือไม่ได้วางแผนอะไรเรื่องนี้สักเท่าไหร่ก็จริงๆเราไม่ได้มีอะไรปิดบังค่ะคือก็ใช้ชีวิตปกติวันที่ไม่ได้ทำงานแล้วก็เราก็เป็นแซมมี่ที่ออกไปกินข้าวไปนู่นไปนี่เจอเพื่อนอะไรเงี้ยปกติเลยคือไม่ว่าจะสถานะไหนอะไม่ว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตเราอะมีคนที่ดีแบบนี้อยู่ข้างๆมันก็ดีแล้วก็ทุกคนก็คงอยากจะให้มีคนที่ดีอยู่ข้างๆคือต่างคนต่างมีพื้นที่ของกันและกันอะไรเงี้ยเขาก็มี space ของเขาเราก็มี space ของเราที่เป็นหน้าที่การงานหรืออาชีพเราอะไรเงี้ยก็ happy ทั้งสองฝ่าย
ไปปิดท้ายกันด้วยความหวานของคู่รักคู่นี้กันเลยนะคะคุณผู้ชมกับเก้าจิรายุแล้วก็วีวิโอเลตนะคะซึ่งต้องบอกว่านานๆทีค่ะกว่าคู่นี้เนี่ยจะออกมาเสิร์ฟช็อตหวานๆให้แฟนๆได้เห็นกันนะคะจะหวานขนาดไหนพาไปชมเลยค่ะ เรียกว่าไม่ค่อยเห็นคู่ของหนุ่มเก้ากับแฟนสาววีนะคะโชว์หวานผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้จิ้นกันสักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะทั้งคู่เขาก็ได้เสิร์ฟช็อตหวานจนน่าอิจฉาสุดๆโดยฝั่งของสาววีนะคะก็ได้ลงภาพผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเป็นภาพคู่ค่ะเหมือนกับการถ่ายสติกเกอร์นะคะที่ทั้งคู่เนี่ยเอาหน้าใกล้ชิดกันแบบสุดๆเลยค่ะซึ่งแต่ละภาพนะคะก็เรียกว่ามีทั้งความน่ารักมีทั้งความมึนแล้วก็ความฮาค่ะแต่ก็อบอวลไปด้วยความรักนะคะงานนี้ฝั่งของเพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็เลยพร้อมใจกันเข้ามาแซวยกใหญ่เลยกับความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหดูแล้วเนี่ยก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยนะคะกับความน่ารักของคู่นี้ค่ะคุณพบเอก
ครับคนคนโสดหลายคนนี่อิจฉาไปตามๆกันนะฮะขอบคุณนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ติดตามทุกข่าวสารและความบันเทิงได้นะครับช่องทางออนไลน์ของเราด้านล่างนี้ทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News ครับผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันน้ำชนทีค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ